สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ แฟนๆชาวทาง ช่อง สมัยชาแนลนะครับผมแล้วก็ช่องหนุ่มอีสานครับผม วันนี้เราอยู่สำนักงานนิวอารันภาพยนตร์ครับพี่น้อง วันนี้เราจะออกงานแบบด่วนๆนะครับผม ตอนนี้เวลาก็ 13:30 น.ครับผม เราจะ ไปบ้านปราสาทครับผมอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง วันนี้เป็นงานด่วนครับผมพนักงานมาด้วยกัน4ชีวิตด้วยกันนะ ตอนนี้เอาข้าวของขึ้นรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เนี่ย
ด่วนด่วนครับด่วน ด่วนเราก็ไปครับ
ด่วนครับกำลังเชื่อมเข้าไปครับ
มีรถกำลังเชื่อมนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางครับผม วันนี้เรียกกันว่าด่วนจีกันเลยทีเดียวครับผมมาลุ้นกันว่า ทีมงานนิวอารันจะเสร็จทันเปิดเพลง5 โมงหรือเปล่านะครับผม อันนี้ตู้เสียงกลางนะครับพี่น้อง ตู้เสียงกลาง ชุดใหญ่นะครับ นี่ครับผม อันนี้ทำขึ้นใหม่อีก4ใบนะครับพี่น้อง แล้วก็ไฟ กระแทกนะครับ นี่ทำขึ้นใหม่นะครับ เสียงกลางชุดใหญ่จะ ข้างละ8ตู้นะครับผม นี่นะ ตู้ ลำโพงเบสชุดใหญ่ก็ข้างละ16ตู้ครับผม นี่ฮะ เป็นตู้เทอร์โบเปรผันนะพี่น้อง นี่ครับผม เจ้าภาพท่านใดสนใจชุดใหญ่ครับผมโทรมาคุยจับจองราคากันได้นะฮะ วันนี้ไปชุดกลางนะพี่น้อง ชุดกลางไป2คันรถด้วยกัน วันนี้กำลังจะออกเดินทางนะครับผมไปกับนิวอารันภาพยนตร์ หลังที่หยุดทำการมาเมื่อวาน1วันนะครับผม วันนี้วันที่5ก็จะออกเดินทาง ไปบ้านปราสาทต่อนะครับ